ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Rich Crypto นะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ก็เบรกขึ้นต่อแล้วนะครับ แล้วก็ลง retest ต่อตามสูตรนะครับ ก็ค่อยๆยก high ยก low กันขึ้นไป ตอนนี้คิดว่าโอกาสนะครับ ก็ต้องดูกันแล้วว่าเราจะปิด low ลงมาอีกไหมนะครับ วันนี้เราขึ้นไปที่ แปดสิบแปด นะครับ ลงมาที่ แปดสิบหก ขึ้นไปที่ แปดสิบเจ็ด ลงมาที่ แปดสิบ เอ้ย แปดเจ็ดสาม แปดเจ็ดสี่ เนาะ ลงมาที่ แปดสิบเจ็ด อีกหนึ่งรอบนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนมีลักษณะ Double Bottom เนาะ มีการ retest ฐานโซนบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มหนีขึ้นไป ก็ยังดูทิศทางว่าเหมือนจะอยากจะขึ้นต่อนะ เออ อ่ะ มาดูก่อนแล้วกันนะครับ ข่าวแรกนะ กำลังจะมีการอัปเกรดนะครับ ตัว ซี เอช อาร์ นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่เป็นพวก เอ็น เอฟ ที นะครับ Welcome to Chromia เอ ไอ นี่ก็น่าจะกระโดดเข้ามาในฝั่ง เอ ไอ นะ เออ ก็อาจจะไปได้ดีนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่กำลังมาก็คือเจ้าเซโร่นั่นเอง ที่วันก่อนเราพูดถึงอยู่เนาะ ว่าถ้ามันมา มันอาจจะผลักดันให้ฝั่งของเอ่อหลายๆเหรียญนะครับ ขึ้นตามด้วยเหมือนกัน เพราะเซโร่นี่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้คำว่าเคยดังแล้วกันนะ และอันนี้เขาบอกปาร์ตี้ครั้งนี้มี Vitalik Friend นะครับ Vitalik and Friend มาด้วย เออ นะ ไม่รู้ Hard Fork Party นะครับ อันนี้ <laughs> เออ มันจะเป็น Hard Fork แบบไหน กูก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะ แต่ว่า <coughs> อาจจะเป็น อ่า การระดมทุนหรือการอะไรต่างๆ ขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่านะ อ่ะ อีกข่าวหนึ่งครับ Bitcoin Flip Macro Bullish Amid First Hash Ribbon นะครับ Buy Signal in X มันก็คือน่าจะมี Hash Ribbon เนี่ย ตัดขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งครั้งนะครับ รอบที่แล้วที่เคยตัดเนี่ย ในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็วิ่งตรงนี้ก็ตั้งแต่ปีมกราคม สองพันยี่สิบสาม ก็เคยตัดทีหนึ่งก็วิ่งนะครับ อันนี้ก็คือตัด หนึ่ง สอง อันนี้ครั้งที่สามนะครับ แต่ตัดตรงนี้อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ ยังไม่ได้แบบว่าตัดเสร็จแล้วแบบขึ้นไปเลยทีเดียวยังมีย่อมาแล้วก็ค่อยบูรัน รอบนี้ตัดแล้วจะเหมือนรอบนี้หรือจะเหมือนรอบนี้ที่วิ่ง sideway ออกข้างแล้วค่อยๆขึ้น ก็เป็นไปได้ ซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละผมมองว่าเมษามันน่าจะเป็นเดือนแห่งตลาด bull run บวกกับ อาร์ เอส ไอ ที่ break out ออกมาในทางระดับ time frame day เนี่ย ที่มีลักษณะแบบ break ออกมาค่อนข้างที่จะเริ่มชัดเจนนะครับ ยืนเหนือโซน ห้าสิบ ได้แล้ว อันนี้ผมก็มองว่าน่าจะเป็นสัญญาณการออกเดินทางนะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้เขาเรียกว่าอะไรนะ indicator ของลุงฉลกเนี่ย ตอนนี้มันก็น่าจะตัดแล้ว ถ้าให้เดานะ เออ เพราะผมไม่เคยใช้มันเลย ผมดูแค่ อาร์ เอส ไอ เบรก ดูแค่หนีแนวต้าน อี เอ็ม เอ ต่างๆได้ก็นั่นแหละ confirm แล้ว ต่อมานะครับ House of Doge นะครับ มีการ launch reserve นะครับ สิบ million Dogecoin มันก็ยังดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่าเหรียญ Doge มันแบบ infinity มันเยอะมากอะ่ะ เออ ถ้ามึงจะ reserve ด้วยเงินแค่ หนึ่งจุดแปดสาม million แค่นี้มันยังดูน้อยไปหน่อยแล้วอะอย่างน้อยแม่งก็เป็นข่าวดีวะ หวังว่าจะมี reserve ขึ้นมาเยอะเรื่อยๆ แล้วกันนะ ถ้ามัน reserve เรื่อยๆ มันก็อาจจะได้วิ่งแหละ Ethereum นะครับ price to hit ไฟว์ เค before Sol rally to สามร้อย อันนี้ฮาเตอร์มาอีกแล้ว จอมปั่นเลยนะ ตัวนี้ก็เขาน่าจะถือ Ethereum อยู่เยอะแหละ ถ้าให้เดา เออ แล้วก็กะแบบว่า เออ เดี๋ยวถ้า Ethereum ถึงปุ๊บ ก็จะย้ายเงินโยกเงินไปเข้า Solana หรือเปล่า นะ ต่อมานะครับที่ฝั่ง บี เอ็น บี นะครับเขาบอก price analysis can it hold the uptrend to เจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้ก็มีข่าวออกมาเมื่อกี้เนาะพอดีไปดูช่องของอ่าพี่บอลนะครับ เขาก็แจ้งมาว่า <laughs> พนักงาน บี เอ็น บี นะครับ แอบซื้อก่อนเหรียญจะ list นะไอ้พวกเหรียญใหม่อะนะก็ไปแอบซื้อก่อนนะครับ แล้วก็พอถึงเวลาปุ๊บราคาเปิดตัวเสร็จก็เทขายอะไรประมาณนี้มันก็น่าจะคุกแหละดูทรงเออแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ตีกูก็ปั่นอย่างนั้นด้วยเหมือนกันหรือเปล่า หรือใครสั่งหรือเปล่า หรือมึงไปรู้ข่าววงในนี้มาจากไหนนะครับ ก็บอกกันบ้างนะครับ เออ ถ้ารู้ก่อนกูก็ซื้อแหละ <laughs> อ่ะ ต่อมานะครับ Dogecoin Flip เอ็กซ์ อาร์ พี in Daily Liquidity Liquidation นะครับ อี อาร์ Figure นะ ไหน Figure ไม่มีนะชอบหลอกให้เห็นแล้วก็อยากแล้วก็จากไปอ่ะไปดูที่ You Today มันดิ มีกราฟอะไรไหม ไม่มีนะจ่อหัวอย่างนี้ก็คือแค่บอกว่าตัวเลขมันอาจจะแบบมีการซื้อขายอะไรขึ้นมาในวันนี้เยอะกว่าแค่นั้นนะจบข้าม China นะครับ to launch Bitcoin Reserve นะครับ อันนี้จริงหรือเปล่ายังไม่รู้นะ เออ this altcoin could soar as the nation plan to lift crypto ban นะครับ ก็เอ่อเหรียญอะไรล่ะ crypto ban อ่ะ The Top Chinese Altcoin นะครับ ก็จะมีเจ้า Zilliqa เนาะ Nelo Neo นะครับ เอ ที เอช ตัวนี้ไม่เคยดูเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้อาจจะลองดูกันหน่อย เออ แล้วก็น้องสิวนะครับ น้องสิวกับน้องเหนียว <laughs> เออ น้องสิวน้องเหนียวนะ Chinese เขาบอก Neo คือ Chinese Ethereum นะครับ ส่วน Zilliqa นี่ก็ Crypto ban อันนี้ไม่รู้ว่าโดนแบนเพราะอะไร เออ High Speed Blockchain Design for Scalability นะ Zilliqa is ready to take off เออ ก็อาจจะเป็นเหรียญที่อยู่ดีๆก็แบนแบบไม่มีเหตุผลหรือว่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ อ่ะ แล้วก็ เอ ที เอช นะครับ Project Focus Focus on Building Decentralized จี พี ยู Computing Infrastructure with a Market Cap สองร้อยเจ็ดสิบห้า ก็ถือว่า Market Cap ก็ยังไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเนี่ยแต่ละเหรียญเนี่ยสองเจ็ดห้า สองห้าเจ็ดเนี่ยนะครับ แล้วก็ห้าเจ็ดแปดสงสัยงวดนี้จะมาวันเนี้ยกูให้เลยเนี่ยนี่ <laughs> นี่สองตัวนี้นี่สองตัวนะลองดูนะ วันที่หนึ่งนะ <laughs> เออ มึงมาทุกอันเลยเนี่ยยังไงอาจจะมีลุ้นนะ ไปไปเสี่ยงเอาเองแล้วกันนะ ก็อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำในการ ลงทุนอะไรใดๆนะครับ ผมสนับสนุนทุกคนในการซื้อหวยรัฐบาลนะครับ อ่ะ ต่อมา <laughs> Cardano นะครับ price could skyrocket to ten นะครับ ไอ้นี่แม่งก็กาว ไอ้คนเนี้ยจะบอกเลยว่าไอ้แดน ไอ้แดนเนี่ยนะ แกมบาเดโลเนี่ย ถ้าคุณไป follow ช่อง YouTube เขานะ มันกาว Cardano มากๆนะครับ มันกาว Cardano มากๆ แต่ในช่วงไหนที่มันร่วงชิบหายนะ มันไม่พูดถึงเลย มันน่าเสียไปเลย หายไปเลยนะ <laughs> แต่ต้องบอกว่าช่องเนี้ยเขากาว Cardano จริงๆ แบบจริงๆ จังๆ แบบทุกวันแม่งต้องมีข่าวอะไรที่เกี่ยวกับ Cardano หรือแบบมันจะแบบกาวกราฟ Cardano อยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เชื่อมันเถอะนะ เชื่อมันเถอะ แล้วก็กาวตามมันเถอะ มันจะได้มานะสามดอลสิบดอลมาเถอะนะ กูแจกแน่นอน <laughs> เขาบอก long term สิบดอลช่องกูจะอยู่ถึงไหมเนี่ย กูจะได้เห็นวันนั้นไหมเนี่ย เออ นะ ตอนนี้ก็ลุ้นเอาแล้วกันนะ support ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ แล้วก็แนวต้านออกมา ศูนย์จุดเก้า กับ หนึ่ง ดอลลาร์เนาะ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า หนึ่ง ดอลลาร์เนี่ย เป็นโซนที่มันน่าจะผ่านไปได้ค่อนข้างยากนิดนึงอะ่ะ เวลาที่มันผ่านแล้วมันก็จะกลับลงมาได้ค่อนข้างเร็วนิดนึง เพราะว่าคนดอยเยอะ เออ Bitcoin price dip after rally นะครับ is this the perfect entry point ก็ตอนนี้มันอาอาจจะมองเป็นลักษณะของการลงมา retest แนวรับหรืออะไรต่างๆ หรือเป็นการแบบเก็บของไอตอนลง เจ็ดสิบ กว่าบอกให้มึงเก็บเก็บเก็บกัน มึงไม่เก็บนะ อาทิตย์ที่แล้วกูก็บอกให้เก็บเก็บเก็บ บอกสัปดาห์นี้มึงมึงไม่ดีใจมึงมาเตะกูได้เลยเนี่ย สัปดาห์นี้มันก็ขึ้นกันทุกตัว เออ แล้วตอนนี้มันจะย่อปุ๊บ คุณก็จะมาถามผมว่า เก็บตรงไหนดี อ่ะ มันก็ต้องดูที่แนวรับนี่แหละว่าอ่ะถ้ามัน retest แนวรับไม่หลุด อ่ะ นี่ก็แหละ จังหวะเก็บของนี่แหละ นะ ลุ้นเอาว่ามันไม่หลุด ต่อมานะครับ เอ็ก อาร์ พี Breakout on Hold Financial Expert Review What Missing นะครับ ก็ตรงนี้ผมมองว่า Momentum ป่ะเขาบอกอะไร Investor Sentiment Dampen Market Momentum นะเขาก็รอจังหวะกันอยู่แล้วกันเนาะ Summer Slowdown Impact Crypto Trading นะครับ ก็อันนี้อาจจะเป็นช่วงแบบ Summer ที่แบบตลาดมักจะแบบไม่ค่อยมีแรงซื้อขายอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็ Price Barrier นะครับ Create Market Challenge ก็คือแนวต้านนั่นเองที่มันจะต้องเบรกกลับขึ้นมาให้ได้ นะ Long term look out remain hopeful เขายังพอมีความหวังในสัญญาณ long term นะว่ามันน่าจะกลับมาได้อะไรประมาณนี้นะ เออ อ่ะ Solana นะครับ lead the bull case for crypto say multicoin Sama อะไรเนี่ย Samani คือเมื่อวันก่อนเนาะ เมื่อวานเหมือนจะมีข่าวอะไรที่แบบกำลังจะมีอัปเกรดอะไรในในโปรเจกต์ของฝั่ง Solana เนี่ยค่อนข้างหลายอยู่ในเดือนหน้านะ ผมบอกไว้ก่อนนะ ดังนั้นผมคิดว่า Solana อย่างน้อยราคามันต้องไม่อยู่ตรงนี้ มันอาจจะต้องมีแบบการถีบขึ้นไปสักร้อยห้าสิบร้อยหกสิบอะไรอย่างเงี้ยน่าจะพอมีลุ้นอยู่ เออ นะ คิดว่าน่าจะมีให้เห็น แล้วก็ถ้ามันไม่ผ่านโซนร้อยหกสิบที่เป็นแนวต้านเดิมตรงนี้จริงๆอ่ะค่อยว่ากัน มันอาจจะเด้งลง <laughs> เออ แต่ถ้าเกิดเบรกขึ้นไปได้ตรงนี้ ลักษณะมันก็ยังมองเป็นลักษณะของ bullish megaphone หรือเป็น bull flag หรือเป็นอ่าอะไรก็ได้นะ ที่มันดูจะเป็นลักษณะของการขึ้นต่อได้อีก wave หนึ่งอะไรประมาณนี้ หรือตรงนี้เราอาจจะมองเป็น cup and handle อะไรอย่างเงี้ยก็ยังได้อยู่ ทีนี้เมื่อวานเนาะ บอกแล้วว่าเมื่อวานมันมีแรงซื้อเข้ามาจากที่เราสังเกตนะครับ มีเจ้าอาร์คเจ้าเดียวเนี่ยนะป้าแว่นเนี่ยที่ขายนะ เออ มีป้าแว่นขายแล้วก็บอกว่าไปเชียร์เทสลาว่าเทสลาจะวิ่งไป สองพันหกร้อย เหรียญก็แบบ ตอนนี้มึงเอาเทสลาให้รอดก่อนนะ เออ แปลว่ามึงโยกออกจากคริปโตไปหมดแล้ว แล้วมึงก็หนีไปเข้าตลาดหุ้นแทน ดังนั้นเนี่ย อ่า ก็นะ ตามนั้นแหละ ทีนี้มาที่ฝั่ง Grayscale นะครับ ยังถือว่ายังไม่ได้มีแรงซื้อเข้ามาในเมื่อวานนะครับ อาจจะแบบยังชั่งใจอยู่ เพราะว่าถ้าคุณดูจากความแดงของตลาดที่ผ่านมาเนี่ย อาทิตย์กว่าๆนี่มันล่อติดลบไปเป็นแสนเลยนะเนี่ย สามสิบแปดบวกยี่สิบห้านี่ก็ล่อไปเกือบหกสิบแล้วนะ เออ หกสิบ อันนี้จัดไปอีก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณ แปดสิบเจ็ด เนาะ บวกตรงนี้ อ่ะ หก หก สอง สิบสอง นี่บวกอีก เก้า นะ ล่อไปอีก ยี่สิบเอ็ด นะครับ เนี่ย แสนกว่า นะ แสนกว่ากว่าแล้วที่มันเทขายออกมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย แสนอีเทเรียม มึงเก็บขึ้นมา <laughs> ตรงนี้ อ่ะ ล้านหนึ่งนะ อันนี้มองว่ามีล้านหนึ่ง แต่ว่าวันสัปดาห์เดียว สัปดาห์ที่แล้วหายไปแสนหนึ่ง เออ แล้วยอด total ทั้งหมดเนี่ย นะ ถ้าให้มองก็คือไปอันนี้มันบอก หนึ่งจุดสามเจ็ด million นะครับ ที่ไอ้นี่มันเทขายออกมา แต่ว่าไอ้เจ้าอื่นๆที่รวมๆกันมาเนี่ย ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ ก็จัดหนักอยู่นะครับ รวมเบ็ดเสร็จเนี่ย จาก หกแสน กว่า เห็นไหม เหลือแค่ ห้าแสนหก ก็หายไปแสนกว่า ภายในอาทิตย์เดียวนะครับ แปลว่าไอ้อีเธอเรียมยังโดนกดเอาไว้อยู่นะ อ่ะ ทีนี้มาดูในชั่วโมงนี้วันนี้กัน วันนี้อาจจะแบบมีตัวที่ขึ้นไปแล้วเริ่มย่อกลับมา ไอ้เบลนี่ตายแล้วแน่นอน เพราะว่าขึ้นสุดไปแล้ว นี่ หกสิบสอง แล้ววันเดียววิ่งกลับมา สิบเก้าจุดห้า นี่คือตายแล้วแน่นอน เออ อ่ะส่วนน้องบอมนะครับขึ้นไปเสร็จลากกลับลงมาแล้วนะเนโรขึ้นไปเสร็จลากกลับลงมาแล้วนะครับพวก เหรียญที่เป็นแก๊งชาวสวนเริ่มไปนะครับเหรียญหลักเริ่มกลับเข้ามาเห็นไหม จะเห็นว่าสัญญาณเหรียญหลักๆเริ่มกลับเข้ามาพวกเหรียญ top ยี่สิบ top ห้าสิบเนี่ยเริ่มมาแล้วแต่ไอ้พวก top สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยพวกนั้นน่ะก็คือไปแล้วก็ เรียบร้อยไปแล้วนะทีนี้ในฝั่งของ liquidation เนี่ยนะครับวันนี้จะเห็นว่าขึ้นไป test นะครับตั้งแต่เช้าเลย เนาะวันที่ยี่สิบสี่ สามทุ่มนะครับขึ้นไป test ประมาณโซนแปดสิบ เกือบแปดสิบเก้าบาง exchange แปดสิบเก้าแล้วกันนะ แล้วก็ลากกลับลงมานะครับวันนี้ประมาณแปดสิบหก แปดสิบห้า แปดสิบหกกว่าแปดหกห้าเนาะแล้วก็เริ่มมีสัญญาณ rebound กลับขึ้นมาในโซนด้านบนบริเวณตอนช่วงดึกนะครับ เราไปดูกันในส่วนของดอลลาร์ก่อน ดอลลาร์เนี่ยคล้ายๆกันนะ เออวันจันทร์เมื่อคืนนะครับขึ้นไป test ข้างบนเห็นปะ แล้วก็วันนี้ drop ตกลงมา เห็นปะลักษณะตอนนี้คือไม่ใช่ว่าเฮ้ย ดอลลาร์ขึ้นแล้วทุกตัวจะลงกลายเป็นว่าตอนนี้ดอลลาร์ขึ้นคริปโตขึ้น เออดอลลาร์ลงคริปโตลงตอนนี้กลายเป็นว่าวิ่งพร้อมกันไปแล้ว ส่วนตัวที่สวนทางยังเหมือนเดิมนะครับยังเป็นเจ้าทองเหมือนเดิมนะครับเจ้าทองยัง ยังวิ่งสวนได้อยู่ นะตอนนี้หัวเบรกปริ่มๆไม่รู้ว่าจะเบรกหนีขึ้นมาได้ไหมสัญญาณตอนนี้บอกชัดๆเลยว่า โอกาสเบรกค่อนข้างสูงเนาะถ้าดูจากเส้นกดตรงนี้ลงมาตรงนี้มองเป็นลักษณะของ double bottom ได้อยู่นะครับแล้วก็อาจจะมีกรอบแนวต้านก็คือโซนเส้นนี้ นะถ้าลากมาตอนนี้ปัจจุบันก็ราคาจะอยู่ประมาณสัก สามพันสามสิบสาม ที่จะเป็นกรอบแนวต้านนะครับเบรกได้แม่งพุ่งเลย เอส แอนด์ พี นะครับตรงนี้ก็เปิดกระโดดมาเนาะวันนี้ยัง เปิดยังยังไม่เปิดอ่ะก็คิดว่าอาจจะใช้เวขึ้นไปชน ห้าพันแปดร้อย ก่อน NASDAQ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะขึ้นไปชน สองหมื่นสี่ร้อย อะไรแล้วค่อยว่ากัน ทีนี้คุณจะเห็นว่าวันนี้ NVIDIA ใช้ way down ทั้งวันเลย ดังนั้นราคาตลาดก็เลยยังไม่ได้ขึ้นไปไหน เออเพราะว่าอะไรเพราะ NVIDIA ไง ก็บอกแล้วว่ามันเป็นทิศทางของตลาด เนี่ย Double Bottom break ขึ้นไป retest เนี่ย เนี่ยทรงประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้นะครับเข้ากรอบประมาณนี้รอ breakout เลือกทางสามเหลี่ยมขึ้นข้างบนแน่นอนดูทรง ดู time frame สี่ชั่วโมงนะครับอาจจะแบบมีเส้น เอ็ม เอ กับ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะครับที่ตัด cross สกัดดาวรุ่งอยู่ที่โซนประมาณหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับ อ่ะส่วนแนวรับจริงๆตรงนี้ก็คือมองว่าอ่ะมี อี เอ็ม เอ เก้า อยู่นะครับที่ประมาณโซนหนึ่งร้อยสิบเก้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ถ้าไม่หลุดกรอบบริเวณนี้คิดว่าน่าจะยังได้ขึ้นต่อ Total Market Cap นะครับภาพรวม Fake Out ขึ้นไปกลับลงมาใหม่ เบรกหนีขึ้นมาใหม่อีกแล้ว และกำลังจะอยากออกเดินทางนะครับด้วยแท่งสี่ชั่วโมงแต่ โดน เอ็ม เอ สองร้อย สกัดดาวรุ่งไว้อยู่ที่ประมาณ สองจุดแปดสอง trillion นะครับถ้าเบรกหนีไปได้ก็ได้ไป Total สอง เช่นกันนะครับมี หนึ่งจุดศูนย์เก้า ที่เป็นเส้น เอ็ม เอ สองร้อย รอขวางอยู่นะ เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับ เป็นแนวรับที่ หนึ่งจุดศูนย์แปด ส่วน Total สาม นะครับ พร้อมอยากจะบินใจจะขาดนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ให้บิน ตรงนี้เราก็จะเห็นว่ามีกรอบนะครับ ของ อี เอ็ม เอ สองร้อย กับ เอ็ม เอ สองร้อย เนี่ย เป็นทั้งแนวรับแนวต้านอยู่บริเวณนี้นะครับ กราฟ อาร์ เอส ไอ ทุกอย่างค่อนข้างที่จะเป็นไปในทางขาขึ้นนะครับ เออ ตรงนี้ก็เลยมองว่าน่าจะเป็นจังหวะในการที่ตลาดจะได้โผล่บินขึ้นใหม่ ส่วนเจ้า ยู เอส ดี ที นะครับ หัวปริ่มๆนะครับ เบรกเอาลงมากลับขึ้นมาได้แล้วก็พยายามจะกดลงมาใหม่ ต้องให้หลุดนะครับ ห้าจุดศูนย์เก้า และ ห้าจุดศูนย์สาม ลงไปเพื่อเป็นการ confirm ตลาดขาขึ้นนะครับ Bitcoin Do นะครับ ตรงนี้ก็ปริ่มๆนะครับ อยากจะกลับขึ้นมาหรือจะ retest เพื่อลงต่อก็ได้ อย่างนั้นเอาคอยน่าจะมาก่อน หรือเปล่า BTC อาจจะใช้เวโง่ๆ ค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นมา ส่วนเอาคอยเริ่มวิ่ง bull run กัน เออ ผมมองว่าเอาคอย season เดือนหน้าฟันธงแม่งต้องมา ถ้า BTC Dominance หลุดนะ หลุดตัวกรอบตรงบริเวณห้าไอ้ หกสิบเอ็ดจุดสาม และ หกสิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า ตรงนี้ได้ฟันธงว่ามาแน่นอน เออ อ่ะ ทีนี้มาในฝั่งของ Bitcoin กันบ้างนะครับ ใครจะคอยไม่คอย ตรงนี้จริงๆ มันก็ยังมองเป็นลักษณะของ Rising Wedge อยู่นะ แต่ว่าถ้าคุณดูจากสัญญาณของเส้น อี เอ็ม เอ ทุกเส้นเนี่ย เห็นไหม อี เอ็ม เอ เก้า ยี่สิบ นะครับ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ กำลังจะตัด cross ขึ้นมาแล้ว กำลังจะช้อนขึ้นมา ตรงนี้ก็มองเป็นลักษณะของโค้งขึ้นมาสวยๆ เป็น rounding bottom ได้อยู่ เห็นไหมเป็น rounding bottom เป้า target ที่ผมมองไว้น่าจะมีลุ้นกลับตัวขึ้นมาที่โซนประมาณ เก้าสิบ ถึง เก้าสองห้า นะครับ ก่อนแล้วค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อนะ แต่ เก้าสิบ คือเป้าแรกนะครับ ถ้าผ่าน เก้าสิบ ไปได้เราจะมองไปที่ เก้าสองห้า เก้าสองหก แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะค่อยๆไต่กลับขึ้นมา ถ้ามันผ่านอีตัว เก้าสองหก ได้ เออ ตรงนี้จะเป็นเป้าสำคัญ อ่ะ ทีนี้ในส่วนของแกปนะครับ น้องแกปเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงมาปิดแกปเนาะ ถ้าดูจากแกปตรงนี้เรายังลงมาไม่ถึง ซึ่งตรงนี้เวลาที่มันขึ้นไปข้างบน อาจจะลงมาได้ไหม ยังพอได้อยู่เพราะอะไร เพราะถ้าเรามองตรงนี้เป็นลักษณะของเทรนเนี่ย แตะบนแตะล่างแตะบนปุ๊บ อาจจะลงมาแตะถึงข้างล่างตรงนี้เนาะ แล้วถ้าแตะล่างตรงนี้ก็เป็นอาจจะเป็นการปิดแกปทีเดียวเลย แต่ก็คิดว่าคงจะไม่มาง่ายๆนะ คงจะไม่มา เพราะถ้าถ้าดูจากทรงกราฟมันค่อนข้างที่จะดูดี อาจจะไม่ได้ลงมาปิดแกปนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวอ่า Ethereum นะครับ Ethereum ก็ค่อยๆปั้นขึ้นมาเหมือนกัน แต่ตรงนี้ ในระดับ time frame หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย ติดแนวต้าน ตรงนี้เกิดสัญญาณ bearish นะครับ แล้วก็ตรงนี้ยังมีการยก low ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่นะ ไม่ได้มี hidden ไม่ได้มีอะไร เออ สัญญาณ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็กลับมายืนเหนือเส้น เอ็ม เอ นะครับ ร้อย กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ ได้แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือแค่รอลุ้นเบรกแนวต้านเส้นด้านบนนี้กับเส้นกดตรงนี้ให้ได้ สอง โซนนะครับ สองพันแปดสิบ ถึง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วถ้าเบรกขึ้นมาจะมี เอ็ม เอ สองร้อย โซนหนึ่งที่ สองหนึ่งแปดหก นะครับ ผ่าน สาม โซนนี้ไปได้พุ่งล้านเปอร์เซ็นต์ พี่บีนะครับ พี่บี breakout ออกจากสามเหลี่ยมไป retest เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้มี อี เอ็ม เอ ยี่สิบ รับเอาไว้อยู่นะครับ ที่ หกสามศูนย์จุดเจ็ดหก แล้วก็มีเส้นแนวรับขาขึ้นนะครับ อีกหนึ่งเส้นเนาะที่ หกสองเจ็ด ถ้าไม่หลุด สาม โซนนะ หนึ่ง สอง ตรงนี้ และ low เดิมตรงนี้นะครับ น่าจะขึ้นต่อเลยเหมือนกันนะครับ มาที่ Dada เนาะ Dada นี่เบรกสามเหลี่ยมออกมาแล้วนะ แล้วก็มีการพุ่งขึ้นมานะครับ retest นะครับ โซนแนวต้านเดิมบริเวณจุดนี้นะครับ ที่ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ แต่ว่ายังเบรกไม่ได้ ตอนนี้ลักษณะของการขึ้นมาเนี่ย เปิด doji แบบนี้นะครับ ก็เดาว่าถ้าไม่กลับตัวลงมาข้างล่าง ก็อาจจะเปิดเป็นสามเหลี่ยม หรือว่าเป็น pennant หรือเป็นอะไรต่างๆ บริเวณนี้เพื่อลุ้นขึ้นต่อละกัน เพราะว่าถ้าจริงๆ ถ้าเรามองจากสามเหลี่ยมแบบเนี้ย มันเป็นลักษณะของ trend reversal เนาะ มันเป็นอ่า triple bottom หรือจะมองเป็นอ่าสามเหลี่ยม symmetric triangle นะครับ ที่เบรกออกมา แล้วก็ retest ไปแล้ว แล้วก็ลุ้นที่จะขึ้นต่อ แต่ว่าเหรียญมันไม่มีแรง ไม่มีแรงซื้อนะครับ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้วิ่งเท่าไหร่ ส่วนเจ้า เอ็กซ์ อาร์ พี นะครับ ก็ดันดันดันขึ้นมาสุดท้ายนะครับ ก็ยังโดนกดกลับลงมาข้างใต้เส้นกดใหญ่ด้านบนตรงนี้นะครับ ยังกดเอาไว้อยู่ แต่ว่าถ้าผ่าน สองจุดห้า ได้อีกทีหนึ่งน่าจะออกเดินทางได้เหมือนกัน XLM ก็เหมือนกันครับ มีแนวต้านเส้นบนด้านบนตรงนี้นะครับ ที่อาจจะต้องรอให้มันพุ่งผ่านออกไปก่อนนะ ประมาณ ศูนย์จุดสาม นะ ฟันธงนะครับ ผ่าน ศูนย์จุดสาม ได้ออกเดินทาง Solana นะครับ ขึ้นมาแล้วเนาะ ตรงนี้ก็สามเหลี่ยมทรงคล้ายๆ เอ ดา เมื่อกี้นะครับ ก็อาจจะขึ้นมาเปิด doji ย่อกลับลงมา retest แล้วก็รอลุ้นเบรกออกไปเนี่ย ตอนนี้ใกล้เบรกอีกหนึ่งครั้งนะ แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดแปด นะครับ ถ้าเบรก หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ได้ก็ไปต่อนั่นเองนะครับ แล้วตรงนี้เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นกดใหญ่ๆ ตรงนี้เนาะ ถ้าเบรกได้ก็คือพุ่งแน่นอน แนวต้านเป้าที่เรามองก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สองจุด ถ้าผ่าน หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้โอเค ได้ลุ้น สองร้อย สองร้อยยี่สิบ กันอีกรอบ มาที่ H bar นะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่าเส้นกดออกมาสามเหลี่ยมเริ่มซิกแซกเริ่ม sideway เริ่มอะไรต่างๆ อาจจะกำลังจะมีแรงพุ่งด้วยถ้าดูจากสี่ชั่วโมงตรงนี้เริ่มออกเดินทางแล้ว นะเห็นไหมเบรกตรงนี้ปุ๊บแท่งนี้ใหญ่แท่งนี้เปิดตามนะครับ ตอนนี้ชนแนวต้านซ้ายมือด้านมือตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม เป็นลักษณะของ triple bottom หรือจะมองเป็น อ่า reverse นะ head and shoulder ก็แล้วแต่คนจะคิดเลยนะครับ ก็ตามสูตรนะ เข้ามาตรงนี้เข้ากรอบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เบรกตรงนี้ก็อาจจะพุ่งกลับมาที่ สองหนึ่งห้า แล้วกันนะครับ มาที่ Algo นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันก็บอกแล้วว่ากำลังจะมาเนี่ยหนึ่ง สองเนี่ย ตรงนี้ก็มี double มารอเนี่ยนะครับ สองพัน นะครับ วันนี้ขึ้นมา สองพันเจ็ดร้อยห้า แล้ว สองพันหนึ่ง แล้วนะครับ วันอินกำลังขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วก็ เอ วี อี ก็มานะครับ ทุกตัว ไม่ต้องเตือนไม่ต้องบอกแล้วนะ มาทุกตัวนะครับ ขึ้นมาแต่อาจจะมาช้าหน่อยนะครับ ตัว Alice อาจจะรอไปนิดนึง Alpha อันนี้กำลังจะมานะครับ เอ็น เค อาร์ พุ่งไส้ไปแล้วนะครับ กลับลงมา retest ฐานเนาะ ไปดู ซี เอช อาร์ กันนิดนึงนะครับ ที่กำลังจะมี ข่าวอัปเกรดนะครับ Hard Fork นะครับ Hard Fork ตรงนี้ก็ ถ้าดูจาก Time Frame Day ก็ถือว่าพุ่งมาเรื่อยๆนะ เห็นไหม ทรงพุ่งมาค่อนข้างสวยวันก่อนก็บอกแล้วว่า ซี เอช อาร์ ก็ดูสวย ยังไม่ได้รู้เลยว่ามันมีข่าวอะไรแต่มันสวย เออ มันก็พุ่งขึ้นมานะครับ แล้วตอนนี้ขึ้นมาติดแนวต้าน เอ็ม เอ พยายามจะหนีออกไปเต็มที่เลยนะครับ ก็ ไม่รู้จะโดนวาฬทุบก่อนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ แต่ว่าถ้าดูทรงจริงๆ ทรงนี้ก็น่าตามอยู่ เออ นะ แนวรับก็ขออย่าให้มันหลุดกลับลงมาต่ำกว่า lower low นะครับ อย่าสร้าง low ใหม่ อย่าหลุดต่ำกว่าพันหนึ่งแล้วกัน ถ้าต่ำกว่าพันหนึ่งก็เพ่นก่อน เออ แล้วก็ เมื่อกี้มีใคร เอ ที เอช หรอ อ่ะ เอ ที เอช ตัวนี้ไม่อยู่ใน Binance เนาะ อ่ะ จะเห็นว่าลงมาตั้งฐานข้างล่างมาสักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ มีการ sideway ออกข้างมาพอสมควร ตัวนี้ก็ดูน่าสนใจนะ ถ้าดูจากกราฟดูจากเส้นกดนะครับ ตรงนี้ก็ ใกล้กำลังจะมีปาฏิหาริย์ในการพุ่งเบรกออกมา อันนี้เรียกว่าเบรกขึ้นไปแล้ว retest อยู่นะครับ ก็ รอดูว่าจะลากกลับลงมาหรือเปล่า ถ้าไม่ลากกลับลงมาก็เตรียมออกเดินทางแล้วมั้งเนี่ยนะ retest เรียบร้อยนะครับ มาดูที่ซิลิก้ากันนิดนึงนะครับ อ่ะซิลิก้าเริ่มมาแล้วนะครับสำหรับสาวกซิลนะ ตรงนี้ ทำเป็น falling wedge ที่ใหญ่มากพอสมควรเนาะแล้วก็ มีเส้นกดนะครับ ที่ break out ออกมาแล้วเนาะแต่ตอนนี้คุณจะเห็นว่าเส้น อี เอ็ม เอ เนี่ยกับแนวต้านเนี่ยมันยังค่อนข้างที่จะ จะขยายแนวต้านขึ้นมาจนถึงนี่เลยนะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดเก้า โดยประมาณนะครับ แล้วก็ไล่มาเนี่ย หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งหก แล้วก็แนวต้านโซนนี้เนาะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสี่หก แล้วก็ เส้น อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับ ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามห้า ก็ถ้าดู อาร์ เอส ไอ เนาะ ตรงนี้ low ตรงนี้ lower low ตรงนี้ low นี้ lower high นะครับ เริ่มมีสัญญาณในการกลับตัวขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ก็อาจจะอดทนอีกนิดนึง เดี๋ยวซิลก็น่าจะมาเหมือนกันนะครับ อ่ะ ไปที่น้องเหนียวนะครับ เหนียวไก่ก็ไม่รู้ <coughs> อ่ะ น้องเหนียวนะครับ ร่วงมาอย่างยาวนานแล้ว และตอนนี้คุณจะเห็นว่า ตืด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 ยังเบรกไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่ว่าจะเบรกได้นะ ยังเบรกไม่ได้ อ่ะ ส่วนเส้นกด อ่ะ มาดู อาร์ เอส ไอ กัน ตรงนี้ทำ lower low ตรงนี้มีสัญญาณ lower high ยัง ยังไม่มี ดังนั้นน้องเหนียวอาจจะยังไม่มานะ เออ แต่ว่าถ้าดูจาก time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย มันมีตรงนี้ divergence ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้ เนาะ แล้วก็ตรงนี้ค่อยๆยกขึ้นมาเรื่อยๆ แต่ว่าตรงนี้มาเกิดทำ higher low ลงมานะครับ ก็เสียทรงไปนิดนึงนะครับ เพราะตรงนี้มันเกิด lower low แล้วตรงนี้พยายามจะย่ำอยู่ที่ low เดิมอีกหนึ่งที ดังนั้นถ้าเทียบกันแล้วนะครับ สิวกับ เอ ที เอส กับ ซี เอช อาร์ ดีกว่า ดูดีกว่า เออ นะ อ่ะ ไปดูเหรียญม้ามืดกันนิดนึง Y Earn นะครับ ตัวนี้ก็โค้งคำนับมาเรียบร้อยแล้ว เตรียมออกเดินทางเนี่ย Cup and Handle มารอแล้วนะครับ รอเบรก ห้าจุดสี่เก้า อีกหนึ่งทีก็น่าจะหนีไปได้ อ่ะ แซด อี ซี นะครับ ตรงนี้ก็ หนึ่ง สอง นะ หนีและ Cup and Handle สำเร็จและกำลังหนีขึ้นไปนะ มีใครอ่ะ เซน ไม่รู้เหรียญนี้แม่งจ่ายยังไม่เคยจ่ายเลยเซนอย่างเดียว เออ นี่นะครับ แนวต้านนะครับ ตอนนี้ศูนย์ เก้าจุดแปด กำลังจะลุ้น breakout ออกไปนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะ เหรียญ แซด อี เอ็น ที แม่งชื่อแม่งเหมือนกันเลย มึงจะตั้งทำไมก็ไม่รู้ เนี่ย เออ ชื่อเหรียญคล้ายกันเลย นี่ ตรงนี้แนวต้านนะครับ แล้วก็แนวรับนะ กรอบบริเวณนี้นะครับ อย่าหลุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง ก็พอนะครับ ถ้าเบรกข้างบนได้ก็เตรียมกลับตัวขึ้น ตรงนี้ก็มีไดนะ ลากขึ้นมาแตะ retest แล้วก็ยกยกยกขึ้นใหม่นะครับ ดังนั้นถามว่าตอนนี้หลายเหรียญก็ดูดีนะ อีเซต้าลงมา retest ทำกรอบสามเหลี่ยมอีกหนึ่งรอบนะครับ ถ้า break down ลงมาก็จบเกมนะ ไม่ต้องไปตามมันนะ ไปดูที่เซโร่เหรียญออกนะครับ ก็ปั๊มขึ้นมา ตืดตืดตืดขึ้นมานะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ แล้วก็มีการย่อ A ลงมาแล้ว อาจจะมีลุ้นเด้ง B อีกหนึ่งขาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ รอลุ้นดูแล้วกัน เด้ง B ก่อนแล้วก็ C แถวๆนี้ หรืออาจจะเป็นการอันนี้คือ wave หนึ่ง สอง อันนี้ wave สาม แล้วก็ ซิกแซก sideway ทำ wave สี่ แล้วก็ขึ้น ห้า ก็ได้ มองว่าตอนนี้น่าจะกำลังทำลุ้นทำ B อยู่นะ อ่ะน้องเด้งรอเด้งอยู่นะครับ ยังไม่เด้งนะ แล้วก็ Knock S นะครับ ก็ปั๊มขึ้นมาเสร็จเด้งกลับลงมา retest เอ็ม เอ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้น่าจะเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะ เออ ไม่หลุดนะครับที่ หนึ่งห้าสี่แปด นะครับ แล้วก็พยายามจะยกกลับขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ก็มองเป็นเส้นแนวรับแบบนี้แล้วกันนะครับ ถ้าไม่หลุดต่ำกว่าโลเดิมนะครับ มีลุ้นขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ breakout ออกไปนะครับ พี่นัทนะครับก็เริ่มมาเหมือนกันนะ เออ ตรงนี้ก็น่า test นะครับ test อีกหนึ่งที นี่ double bottom นะครับเบรกขึ้นมา retest นะ อีกหนึ่งรอบ เออ ถ้ายืนไม่ต่ำกว่า สองพัน ได้นะครับ อันนี้ก็มีลุ้นขึ้นต่อนะ เออ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็หากใครชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการวิเคราะห์รุ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ดูคร่าวๆนะ เอาฟาสแม่งมาอีกแล้วเว้ย เออ ตัวนี้ก็ปั่นนะ ไอ้พวกเหรียญปั่นมันก็มาเนาะ มูฟก็กำลังจะอยากกลับมานะ เริ่มมีแรงกระเพื่อมมานิดนึงแล้วนะครับ เริ่มมีแรงกระเพื่อมเหมือนอยากขึ้น อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ อ่า อย่าลืมนะครับ เก็บของ ที พี กันด้วยนะครับ เห็นปะ total สอง เมื่อกี้ หนึ่งจุดศูนย์แปด นี้มา หนึ่งจุดศูนย์เก้า แหละ total สาม นะครับ ก็จาก แปดร้อยสามสิบ เมื่อกี้ สามสิบสาม เนาะ นี่ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับ ก็บวกขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ วันนี้คงคิดว่าอาทิตย์หน้าน่าจะได้เห็น สาม trillion หรือเปล่าไม่รู้นะ ลุ้นเอาแล้วกันนะ โอเค วันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ขอบคุณครับ